พาน้องหมาไปฝัง microchip กันค่ะทุกคน วันนี้พลอยพาซุปเห็ดมาที่ Happy Pet Hospital ค่ะ นี่เขาตกแต่งน่ารักมาก สไตล์มินิมอลสุดๆ มาถึงก็พาซุปเห็ดชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็พาน้องซุปเห็ดไปหาคุณหมอกัน ก่อนที่จะทำการฝัง microchip คุณหมอเขาก็จะตรวจสุขภาพน้องหมาเราก่อนนะคะ ขั้นตอนการฝัง microchip ก็ง่ายๆเลยค่ะ เหมือนฉีดวัคซีนให้น้องหมาเลย แต่ว่าซุปเห็ดอะดิ้นไปดิ้นมากว่าจะได้ฉีดนะ โอ้กันอยู่นานเลยค่ะ แต่พอฝังเรียบร้อยแล้วซุปเห็ดก็ยิ้มแฉ่งเลยไม่เจ็บเลยใช่ไหมล่ะ ข้อดีของการฝัง microchip นะคะ เป็นการลงทะเบียนให้สัตว์เลี้ยงค่ะ ป้องกันการสัตว์เลี้ยงสูญหาย หากต้องการพาน้องไปต่างประเทศด้วยก็ต้องฝัง microchip เหมือนกันนะ พอฝังเสร็จคุณหมอเขาก็จะลองสแกนให้ดูค่ะ และนี่เป็นตัวอย่าง microchip ค่ะขนาดเล็กมาก การฝัง microchip จะฝังอยู่ที่ชั้นใต้ผิวหนังนะคะ พอฝังเสร็จแล้วซุปเห็ดก็เดินเล่นเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลเขาก็จะมีมุมขายของเป็น pet shop เล็กๆตรงนี้ด้วยนะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีส่วนของ dog hotel ด้วย เขามีห้องให้เลือกถึงสี่ type ด้วยกันนะทุกคน พอมาแล้วซุปเห็ดก็ลองใช้บริการดูสักหน่อย อ่าลองทำความคุ้นเคยไว้ลูกเผื่อได้มาใช้บริการจะได้ชินชินแวะมาดูในส่วนของ grooming ตรงนี้ก็น่าใช้บริการมาก แล้วดูซุปเห็ดนะ ขึ้นโต๊ะยิ้มแฉ่งเฉยเลย พอทัวร์กันเรียบร้อยแล้วเราก็ลงมารับเอกสารในการฝัง microchip น้องซุปเห็ดกันค่ะ เป็นอันจบเรียบร้อย